กลับเข้าสู่รายการ StageFighter ไมค์คู่สู้ฟัด ช่วงที่แล้วปลั๊กไฟโชว์ผลงานเอาไว้ได้อย่างยอดเยี่ยม ตอนนี้ถึงเวลาของเดย์ฝ่ายรุมคนที่สองที่ติดอาวุธถนัดมืออย่างกีตาร์มากับเพลงจำใจ และเพลงนี้จะดีพอที่จะกำจัดสมาชิกทีมแชมป์อย่างอวตารออกไปได้หนึ่งคนหรือไม่ ไปติดตามชมกันเลยครับ
มีอะไรปิดบังหรือเปล่าเพราะการกระทำมันฟ้องอยู่ดูเย็นชาเหมือนคนห่างไกลตั้งแต่ที่เธอเจอเขา เบื่อกันแล้วบอกฉันได้เลยคงเสียใจแต่ไม่นาน หลอกกันไปอีกนานเท่าไหร่ปวดร้าวหัวใจไม่ลืม อย่าจำใจ ทนอยู่ทำไมรักกัน อย่าไปแค่ สัญญาที่เคยให้ไว้ ว่าจะรักกันอยู่และไม่ทิ้งไป โปรดทำตามที่ใจของเธอต้องการ เพียงบอกลาคำเดียวก็ได้ใส่ใจทำไมคำสัญญา คงจะกลัวว่าคงเข้าใจ ต้นเหตุจากเธอใช่ไหม บอกกันไปว่าใครทำใจ ก็เพราะเธอเป็นฝ่ายไป อย่ากังวลอะไรมากมายก็พร้อมจะทำเพื่อเธอชูแขนขึ้นมาอย่าจำใจ ทนอยู่ทำไมรักกัน อย่าไปแค่ สัญญาที่เคยให้ไว้ ว่าจะรักกันอยู่และไม่ทิ้งไป โปรดทำตามที่ใจของเธอต้องการอย่าฝืนทนต่อไป อย่าจำใจ ทนอยู่ทำไมรักกัน อย่าไปแค่ สัญญาที่เคยให้ไว้ ว่าจะรักกันอยู่แล้วไม่ทิ้งไป อย่าไปแค่ สัญญาที่เคยให้ไว้
มั่นใจพอใจกับโชว์ของตัวเองแค่ไหนครับ
ก็คิดว่าทำดีที่สุดแล้วครับ
อืมที่เหลือคือ
ด้วยใช่แล้วแต่ท่านคณะกรรมการจะกรุณาเลยครับ
โอ้โหแล้วแต่จะกรุณาเลยนะครับ
ครับ
งั้นเริ่มจากป๋าก่อนเลยแล้วกันครับเชิญครับ
โอ้เป็นโชว์ที่เหมือนพาผมย้อนกลับไป ดูคอนเสิร์ตในช่วงแบบยุคอัลเตอร์ท้ายๆนะฮะ
เอ็ม บีเค ครับ เอ็ม บี เค
เอ็ม บี เค Hall อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อืมเอ็ม บี เค Hall
หรือช่วงที่แบบ
สมัยก่อนเคยไปไปไปถ่ายตังค์นะ
ฟรีบัสอะ
โอ้ฟรีบัส
ใช่ยังจำได้อยู่ใช่ไหมฮะ
ฟรีบัส
ช่วงแบบ Hot Wave Rock Marathon อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
เราแก่แล้วเหรอครับเนี่ย
ครับแก่แล้วครับ
ก็จริงฮะหลายมีบางช่วงบางตอนเนี่ยทำให้นึกไปถึงว่าแบบโหนี่คุณดิดสบายบัฟเนี่ยมาร้องให้ฟังเองจริงหรือเปล่านะฮะแต่ว่าบางช่วงนี่ดูเหมือนลึกไปกว่านั้นเลยนะฮะบางช่วงนึกว่าเป็นพี่ป้อมอัศนีมาร้องให้ด้วยซ้ำไป ก่อนอื่นก่อนเรื่องเรื่องที่ดีคือการเอากีตาร์มาเล่นด้วยเนี่ยผมว่าช่วยได้มากเพราะผมเพราะผมยังนึกไม่ออกเลยว่าถ้าไม่มีกีตาร์เมื่อกี้คุณเดย์คงไปไม่เป็นเหมือนกันน่ะเพราะดูมีความขัดเขินเหมือนกันเวลาอยู่บนเวทีมันมีเรื่องที่ไม่ค่อยชอบคือมันมีช่วงที่มันล้นไปอะครับมันโดยเฉพาะเสียงร้องนะฮะมันมันมันเลยพาให้ช่วงหลังๆเนี่ยเราเริ่มรู้สึกว่า จากตอนแรกมันพอดีพอดีมันตอนหลังมันจะเริ่มรู้สึกเหมือนเหมือนโดนโดนยันออกมาฮะเราต้องเริ่มต้องถอยถอยให้มันล้นไว้มันเหมือนตะโกนใส่หน้าเราแล้ว
อย่าจำใจ ทนอยู่ทำไมรักกัน อย่าไปแค่ สัญญาที่เคยให้ไว้
ถ้าควบคุมโทนให้มันพอดีพอดีได้ทั้งหมดมันก็อาจจะฟังดู ฟังสบายกว่านี้ครับ
ขอบคุณครับป๋าครับ ต่อที่คุณนิวครับเชิญฮะ
บังเอิญว่าเพลงนี้นิวแบบ ไม่นิวแค่คุ้นๆอ่ะนิวจำเวอร์ชันเดิมไม่ได้แต่แบบพอพอคุณเดย์ร้องมาเนี่ยมันก็มันก็เออเออไปอีกแบบนึงมันกระชากเราเข้าไปชอบ attitude ของคุณเดย์ที่แบบ ไม่รู้แหละ มีอาวุธมากกว่าคนอื่นในมือก็คือมีกีตาร์ เป็นเครื่องคู่ใจยังไงก็ปลอดภัยแล้วก็รู้สึกว่า มันเป็น safe zone ของคุณเดย์ นิวเลยนึกได้อีกสาม
เฮ้ยมีอีกสามชอสา
เฮ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
สาม
มอ
สามม
สามม
โอ
ว่ามัน มัน มาก
เออ
ไม่รู้แหละโชว์นี้เป็น
พอเล่นไปเล่นมามีมอที่สี่นะครับ
เอ้ยมออะไร
อะไรคะ
มั่วเลยฮะ
อ๋อ นี่ไง
ตกใจมากเลยพอพอคุณพ่อบอกมอที่สี่
ครับผม
มสี่
ครับผม
พี่ร้องประจำอยู่ที่ร้านอะไรอย่างงี้ป่ะคะ
เออจริงๆผมผมเป็นมือกีตาร์ครับเป็นมือกีตาร์แบบจริงจัง
แล้วร้องด้วย เป็นมือกีตาร์นำเลย
ใช่ครับ
แล้วร้องนี่ก็
ร้องก็ร้องบ้างครับร้องตาม
อ๋อแต่วันนี้ดูแบบดูมีความสุขกับการโชว์ไม่ว่าจะอะไรจะ
ลูกค้า
ใช่
เกิดขึ้นนะคะก็
จริงๆตื่นเต้นมากเลยครับพี่
อ๋อเหรอ
ฮะ
โอ้โหผมนี่คือรายการแรกที่ผมมายืนร้องแบบนี้ครับซึ่งปกติผมจะเล่นดนตรีอย่างเดียวเลย
ค่ะ ถือว่าได้ใจนะคะค่ะ
ขอบคุณครับนิวครับ ถึงแม้จะเป็นครั้งแรกก็ก็ได้ใจนะ ปิดท้ายครับพี่โอ๊ตเชิญฮะ
คือผมว่าพี่มากันผิดทางหมดแล้วครับหลายคนบอกเหมือนพี่ดิดเหมือนพี่ป้อมพี่โต๊ะจริงๆแล้วเขาคือคุณเอ๊ะละอองฟอง
โอ้
คุณเอ๊ะละอองฟอง
เหมือนเหมือนเหมือน
โหตอนนี้เป็นโอตะไปแล้วด้วย
เขาคือคนเอ๊ะละอองฟอง
โอ้โหคุณเอคุณเอ
เอซินโดรมนะฮะ
เอซินโดรม
โอ้ยิ่งท่าเล่นกีตาร์เมื่อกี้ท่าร้องใช่เลย
เหรอ
โอ้ผมอยากจะถ่ายคลิปไปเหลือเกินเมื่อกี้นะส่งให้พี่เอ๊ะเหลือเกินว่าพี่เอ๊ะผมเจอน้องชายพี่แล้วพี่
ครับครับ เอซินโดรม
ไม่แต่ว่าคือเหมือนที่ป๋าเต็ดบอกครับคือตอนแรกเพลงมันมันมาดีมากเลยครับมันมันดีแล้วก็สิ่งที่ผมชอบพี่เดย์อย่างหนึ่งคือผมชอบท่อนฮุกที่พี่ร้องและพี่ใช้เสียงแบบ distort เสียงแตกเล็กๆตรงปลายหางเสียงทุกคำ
ยังไงคะยังไงคะ
มันมันแตกยัง
อย่าจำใจ แล้วมันมีแบบมันมีแบบเอ๊ะแบบมันมันบีบออกมาแล้วผมว่าไอหางเสียงพวกนี้มันทำให้พี่มีเสน่ห์มากแต่มันจะมีจังหวะท้ายๆที่ป๋าเต็ดบอกคือมันล้นเกินไปพอมันพอมันพอมันถูกใช้ออกมามากเกินไปมันมันไม่เซอร์ไพรส์ละ มันกลายเป็นว่าเขายัดเยียดให้เราฟังมากเกินไปมันก็ล้นแต่ว่าที่เหลือทั้งหมดถ้าพี่บอกว่านี่เป็นครั้งแรกของพี่ในการที่พี่ยืนถือกีตาร์แล้วก็ร้องเพลงไปด้วยถือว่าพี่ประสบความสำเร็จแล้วครับพี่ทำดีมากครับ
โอ้โห ขอบคุณครับขอบคุณคุณโอ๊ตนะครับ